สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว budget frog หรือกบ budget นั่นเอง นี่ หน้าคล้ายๆเอเลี่ยน ดุมากนะครับ วันนี้เราจะมาให้อาหารกบ budget frog นั่นแหละ budget frog อาหารเป็นแพทแอคแท็ก นี่อาหารกบ ก็ผมคีบอาหารกัน โอ้โหอาหารร่วง มีสองเม็ด อันนี้เลี้ยงมาตัวเมียนะครับ ว่าเลี้ยงมาเป็น ไม่น่าจะเกินปีนึงแล้วนะครับ มันไม่มีรอยปานนะครับ กินเลย โอ้ งับแม่ม แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ โอ้ ดูผมไม่ อีกตัวหนึ่งที่ผมจะมารีวิวก็คือ horned frog กบ horned frog นะครับ ตัวนี้สองสามปีแล้วนะครับ เป็นตัวผู้ โอ้กินไม่โดน กินแล้ว ยำยำ อ่ะ นั่นแหละวันนี้ผมมารีวิวกบสองตัวนะ วันนี้เราผมจะรอเป็นคลิปหน้านะครับ มาติดตามว่ามันตัวอะไร ฝั่งนี้เป็นกบฝั่งนี้เรารอติดตามคลิปหน้า วันนี้เราแค่มีกบนะครับ สวัสดีครับบ๊าย